สวัสดีค่ะ พบกับพี่ Aum Haworthia Gardens อีกครั้ง วันนี้จะพามารู้จัก หน่อที่เขาเรียกว่าหน่อตะเกียงที่เกิดจาก ช่อดอก ตัวนี้ค่ะ นี่สวยนะ จะเห็นว่าเห็นไหมคะ หน่อน้อยเนี่ยกำลังเกิดอยู่ค่ะ ทรงใบก็จะประมาณนี้ ยังเล็กอยู่ค่ะ ยังไม่สมควรเอาไปตัดหรือปักชำ ขึ้นมาดูที่ ดอกเขากันค่ะ นี่คือดอกของ haworthia ที่เป็นอีก อีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือว่าดอกเขาจะออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ประมาณนี้ค่ะ อืม ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ ต้นแม่ก็สวยอยู่ เวลา haworthia ออกดอกอะค่ะ เขาจะใช้สารอาหารที่เยอะเพื่อนำไปเลี้ยงช่อดอกค่ะ ถ้าเราไม่ได้ผสม เราควรจะตัดทิ้ง นี่ประมาณนี้ นี่ค่ะ นี้อีกสักประมาณน่าจะให้ใหญ่กว่านี้สัก อีกหกเดือนนะคะ ค่อยตัดค่ะ ให้แม่เขาเลี้ยงอย่างนี้ไปก่อนค่ะ หรือรอจนกว่ารากเขาจะแทงออกมา นี่ค่ะ รากเขาจะแทงออกมาตรงช่วงนี้ค่ะ เขาเดี๋ยวเขาจะพยายามเองค่ะ เพื่อถึงเวลาเขาจะพยายามแทงหาอาหารออกมาเอง สวยนะ ต้นนี้ ต้นนี้นานๆจะออกเป็นหน่อตะเกียงทีนึงค่ะ ต้นนี้ขาย สามร้อยห้าสิบ รวมส่งนะคะ ในคลิปนี้เลย เดี๋ยวถ้าใครอยากได้ก็แอดไลน์มานะคะ คลิปนี้จะเอาไปลง YouTube ด้วย เผื่อ อ่า YouTube มีคนสนใจนี่ไม่แน่ <laughs> อาจจะ เรียบร้อยไปแล้ว อาจจะมีคนจองไปแล้วค่ะ เพราะอุ๋มจะลงใน ไอ จี ของอุ๋มค่ะ โอเค วันนี้พามาชมแค่นี้ ต้นนี้ต้นแม่นี่มีอายุ ต้นแม่น่าจะตั้งแต่ปี หกสิบ นะคะ หกสิบ หกสิบ อันนี้ หกสิบห้า แล้ว ห้าปีแล้วนะ แล้วอายุ ห้า ปีแล้วค่ะ ต้นแม่ โอเคค่ะ ใครอยากได้ก็แอดไลน์มานะ ทักมาค่ะ เป็น haworthia ที่อุ๋มชื่นชอบอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็ปล่อยอีก ตัวนี้ปลูกให้แล้ว ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือน แล้วก็โรยสกาต้นจีให้แล้ว นำไปเลี้ยงต่อได้เลย อยู่ในกระถางสี่นิ้วสวยมากๆ แต่ว่าทุกคนคะ เวลาจัดส่งเนี่ย ก้านตัวเนี้ย พี่อุ๋มจะตัดทิ้งนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราจะตัดทิ้งค่ะ ตัดทิ้งเพื่ออะไรหรือเปล่าคะ เพื่อให้ตรงนี้ได้สารอาหารเต็มที่โดยที่ไม่ต้องไปเลี้ยงช่อดอกค่ะ ไม่ต้องตกใจนะ เขาจะตัด ช่อดอกออก แต่ว่าหน่อตะเกียงยังคงอยู่ จะตัดอยู่ที่ประมาณนี้ เรียบร้อย เพื่ออะไร ทำไมต้องตัด ให้สารอาหารไปเลี้ยงหน่อตัวนี้แล้วก็ต้นแม่เขา ส่วนดอกเราไม่ได้ผสม เราตัดทิ้งได้เลยค่ะ นี่คือวิธีตัดของอุ๋มนะ ยังไม่โยกแกนออก เพราะว่าตัวนี้เขามี หน่อตะเกียงที่เกิดอยู่ตรงนี้ โอเค บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ